โอ้ยจื้อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกมเอาใจสาวๆกันบ้างนะครับ เพราะวันนี้ผมจะมาแนะนำเกมจีบหนุ่มอันดับหนึ่งที่มาแรงที่สุดณขณะนี้ นั่นก็คือ Love and Deepspace ครับ โดยเกมนี้เราจะได้สัมผัสกับความรักอันแสนโรแมนติก พร้อมทั้งได้ต่อสู้กับศัตรูจากต่างดาว เคียงข้างกับชายหนุ่มในฝันนะครับ โดยตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวโรแมนติกแฟนซีบวกกับไซไฟที่มีเนื้อเรื่องเข้มข้นนะครับ ที่ใช้ simulator แบบ Full สาม ดี กราฟิก ซึ่งจะสร้างประสบการณ์ที่แตกต่างจากเกมจีบหนุ่มที่เพื่อนๆเคยเล่นมาก่อนอย่างแน่นอนนะครับ ก็สำหรับตัวเกมจะเล่าเรื่องราวในปีคศ สองพันสามสิบสี่ นะครับ ที่มนุษยชาติได้รับข้อความการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตจากดาวอื่น แต่ว่าไม่สามารถถอดรหัสได้ครับ และการมาเยือนของศัตรูเหล่านี้ก็ทำให้เกิดการสูญเสียมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องจับคู่กับหนุ่มๆนะครับ ที่จะมาเป็นคู่หูของเรา และแน่นอนหนุ่มๆที่จะมาเป็นคู่ของเราเนี่ยก็ไม่ใช่หนุ่มๆธรรมดาครับ เพราะทุกคนเนี่ยจะเป็น Evolver นะครับ โดย Evolver เนี่ยก็จะเป็นประชากรที่สามารถพบได้น้อยมากนะครับ และแต่ละคนก็จะมีพลังวิเศษที่แตกต่างกันนะ ก็อย่างเช่นนี่เลยครับ หนุ่มคนแรกครับ ราฟาเยล จะเป็นจิตรกรหนุ่มที่มีนิสัยขี้เล่นนะครับ มีพลังวิเศษหรือว่า Evo ไฟนะครับ ส่วนคนที่สองครับจะเป็นคุณหมอเซน พ่อหนุ่มสุขุมมาดเข้ม ผู้ที่มีพลังวิเศษ Evo น้ำแข็งนะครับ แล้วก็ต่อมาคนที่สามครับ หนุ่มน้อยหน้าใสเซเวีย เห็นแบบนี้บอกเลยว่าอาชีพไม่ธรรมดาครับ เพราะอาชีพของเขาเป็นถึง Deep Space Hunter ที่มาพร้อมกับพลัง Evo แสงนะครับ และคนสุดท้ายพ่อหนุ่มมาเฟีย รู้สึกว่าคนนี้เนี่ยจะอัปเดตมาล่าสุดนะครับ ก็คือไซรัสสำหรับใครที่ชอบสาย bad ๆนะครับ บอกเลยว่าไม่รอดพ้นสายตาไซรัสไปได้อย่างแน่นอนนะ ซึ่งสาวๆคนไหนที่ได้เล่นเกมนี้นะครับ บอกเลยว่าจะต้องติดใจเล่นไม่วางเล่นไม่พักกันแน่นอนเลยละครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆได้รู้จักกับตัวเกม Love and Deepspace แบบคร่าวๆแล้วนะครับ และก่อนที่ผมจะไปแนะนำระบบของเกมเพิ่มเติม ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอประชาสัมพันธ์กิจกรรมกันสักหน่อยละกัน เนื่องด้วยตอนนี้นะครับ ตัวเกมกำลังจะเปิดให้บริการครบรอบ หนึ่ง ปี ในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ ทางตัวเกมเนี่ยเขาเลยได้จัดกิจกรรมความร่วมมือ หรือโคลาโบนั่นเองเพื่อนๆ โดยโคลาโบรอบนี้เนี่ยเขาก็จะ co กับ ร้านชานมสุดฮิตอย่าง BEARhouse นะครับ ก็สำหรับระยะเวลาอีเวนต์นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด ไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นนะ และสาขาที่เข้าร่วมกิจกรรมความร่วมมือนะครับ ก็จะมีทั้งหมด ห้า สาขาด้วยกัน ก็ใครที่สะดวกสาขาไหนก็ไปที่สาขาที่ใกล้ได้เลยนะครับ จะมี หนึ่ง สาขาสยามครับ สอง สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าว สาม สาขาซีคอนบางแค สี่ สาขาซีคอนศรีนครินทร์ และสุดท้ายสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ก็แน่นอนว่ากิจกรรมความร่วมมือแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีของระลึกสุด limited นะครับจากเกม Love and Deepspace ยิ่งไปกว่านั้นหากเพื่อนๆซื้อเครื่องดื่มเซตพิเศษนะครับหนึ่งเซตในราคา สองร้อยสิบห้า บาท ก็จะได้รับทั้งแก้วสุดพิเศษที่เป็นลายนะครับ รวมไปถึงปลอกแก้วอีกหนึ่งอัน พร้อมกับเข็มกลัดตัวละครแบบสุ่มนะครับหนึ่งชิ้น กับการ์ดตัวละครแบบสุ่มอีกหนึ่งใบ ซึ่งผมบอกเลยว่า ของ คอลแลบ รอบนี้เนี่ยโคตรดีนะ ใครที่เป็น Deep Space Hunter พลาดไปจะเป็นอะไรที่โคตรเสียดายนะครับ เท่านั้นยังไม่หมดครับ มันยังมีกิจกรรมสุด Exclusive นะครับสำหรับเพื่อนๆชาวไทยโดยเฉพาะเลยนะ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบ ธันวาตั้งแต่เวลาเที่ยงนะครับ จนถึง ห้าโมงเย็น ซึ่งกิจกรรมนี้เพื่อนๆจะสามารถพบ สี่ หนุ่มที่เป็นคอสเพย์ได้แบบใกล้ชิดเลยนะครับ ก็สี่หนุ่มที่ว่าเนี่ยจะเป็นสี่หนุ่มที่ผมได้แนะนำไปในช่วงต้นคลิปนะสำหรับกิจกรรม Exclusive นี้นะครับจะจัดขึ้นแค่สาขาซีคอนศรีนครินทร์เท่านั้นนะครับ ที่สำคัญใครที่เข้าไปร่วมงานนี้นะครับ ยังมีโอกาสได้ลุ้นรางวัลสุด limited ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นบอกได้แค่ว่าห้ามพลาดครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อนๆก็สามารถคลิกเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่เพจ BEARHOUSE เลยนะครับ ผมก็จะมีทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะ หลังจากดูคลิปของผมจบ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูกันต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบของจริงเลยดีกว่า ว่าเกม Love and Deepspace เกมนี้จะมีระบบอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ อย่างแรกสุดเลยเกมนี้นะครับ เพื่อนๆจะสามารถปรับแต่งตัวละครตามสไตล์ของเรานะครับ ได้แบบหลากหลายมากๆนะ เพราะว่ารายละเอียดของการปรับแต่งเนี่ยคือมันมีเยอะมากเพื่อนๆ ใครที่เป็นสายแต่งตัวละครเนี่ยถูกใจแน่ๆนะ นอกจากนี้ตัวเกมยังมีมินิเกมคลายเครียดสนุกสนานนะครับอีกมากมาย รวมไปถึงเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยเอาจริงๆนะ ตอนที่ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยโอ้โหยังกับดูหนังหรือว่าดูซีรีส์ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ย้ำอีกทีนะ ภาพที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เนี่ยจะเป็นภาพของจริงจากตัวเกมเลยครับ หลังจากที่ได้ลองเข้ามาเล่นนะครับ บอกเลยว่าไม่แปลกใจนะ ว่าทำไมเกมนี้เนี่ยมันถึงได้ครองอันดับหนึ่งนะครับ และมียอดดาวน์โหลดมากกว่า สิบ ล้านครั้ง นับตั้งแต่การเปิดตัวในช่วงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ อีกทั้งตัวเกมยังมีระบบโซเชียลมีเดียนะครับ ให้เราสามารถโต้ตอบกับตัวละคร พูดคุยแชร์ความรู้สึก รวมไปถึงโหมดถ่ายรูป เพื่อเก็บภาพความทรงจำสุดประทับใจกับตัวละครคู่หู partner ของเราได้นะครับ ก็อย่างเช่นตรงนี้นะที่ผมเข้ามาอยู่นะครับ จะเป็นโหมดถ่ายรูปเพื่อนๆ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ด้วยนะ ว่าเราอยากจะได้รูปคู่รูปเดี่ยวนะครับ หรือว่ารูปของตัวเราอย่างเดียวก็ได้นะ ตรงนี้ก็สามารถเซตได้เลย ซึ่งตัวเลือกเนี่ยแน่นอนว่าตอนแรกเนี่ยจะยังมีไม่เยอะครับ เราจะต้องทำการเล่นนะครับ เพื่อปลดระดับความสัมพันธ์ ก็จะทำให้เรามีตัวเลือกที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ แน่นอนว่าไม่ใช่ถ่ายรูปอย่างเดียวนะเพื่อนๆ เราก็สามารถเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวของตัวละครได้นะครับ แล้วก็ยังมีพวกของตกแต่งส่วนหัวนะครับ ผมก็ลองเอาเหงื่อตกมาใช้ดูนะครับ ก็แน่นอนว่ารูปมันมีสองคนใช่ไหม เราก็สามารถเปลี่ยนชุดนะครับของตัวละครได้ทั้งคู่เลยนะ นางเอกตัวเราเนี่ยก็น่ารักนะครับ มีแต่ชุดแบบ น่ารักหวานสุดๆนะ นอกจากนี้ครับ ทีเด็ดเนี่ยก็คือนี่เลยเพื่อนๆ มันจะมีท่าโพสด้วยนะครับ เหมือนกับเราถ่ายรูปจริงๆเลย มันจะนับเวลาถอยหลังสิบวินะครับ แล้วก็ให้เราทำการเปลี่ยนท่าทางได้นะ นี่ครับพอมันเหลือศูนย์ปุ๊บมันก็จะถ่ายรูปแชะหนึ่งทีนะครับแล้วก็จะไป รูปต่อไปที่เราเซตไว้นะก็รูปที่สองเนี่ยผมเซตว่าเป็นถ่ายคนเดียวนะครับ อ่าก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยเรายังมีตัวเลือกไม่เยอะนะเพราะเราเนี่ยจะต้องทำการเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะเพื่อนๆตัวเลือกเนี่ยมันถึงจะปลดให้เราสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะครับและหลังจากที่เราถ่ายรูปเสร็จนะครับเราก็ยังสามารถมาแต่งต่ออีกรอบได้ด้วยเพื่อนๆคือ <laughs> ต้องบอกว่าเหมือนกับทีมงานเนี่ยเขาเอาฟังก์ชันถ่ายรูปจากกล้องจริงๆนะครับในมือถือเนี่ยเอามาใส่ในเกมเลยนะแล้วต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เกมจีบหนุ่มธรรมดาทั่วๆไปเพื่อนๆเพราะเกมนี้นะครับมันมีโหมดต่อสู้ด้วยครับซึ่งโหมดหลักของเกมนะครับมันก็จะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นส่วนการเดทนะครับก็คือส่วนที่ผมได้ให้เพื่อนๆดูในช่วงแรกเมื่อสักครู่นะกับส่วนที่สองจะเป็นส่วนต่อสู้ครับโดยส่วนนี้นะครับเราจะต้องทำการรวบรวมตัวละครเพื่อเอามาต่อสู้กับศัตรูโดยใช้ทักษะแล้วก็อาวุธต่างๆนะครับที่เข้ากับสไตล์การเล่นของเรานะครับและแน่นอนว่าตัวละครผู้ช่วยของเราแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับอย่างเช่นหมอเซนะครับตัวละครนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครแนวแบบ support นิดนึงเพื่อนๆเพราะจะสามารถช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับแล้วก็จะมี skill ประเภท support นะครับที่ช่วยเสริมการต่อสู้ของเราให้เล่นไปได้อย่างราบรื่นนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะแล้วก็ตอนจบเนี่ยก็จะมี combo ปิดด้วยนะครับจะเป็นท่าประสานนะ หลังจากที่ร่วมรบกันมานะครับเราก็กลับมาสู่ในส่วนของการเดทนะครับก็สำหรับการเดทเนี่ยแน่นอนมันก็จะมีเนื้อเรื่องพิเศษสำหรับตัวละครแต่ละตัวด้วยนะครับ โดยในเรื่องในส่วนนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถรู้จักกับตัวละครได้มากขึ้นซึ่งตัวเกมก็ไม่ได้ให้เราดูอย่างเดียวนะเพื่อนๆเพราะเราจะต้องทำการเลือกคำตอบที่เหมาะสมนะครับรวมไปถึงการ interaction กับตัวละครและร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ครับ อีกทั้งยังมีโหมดวิดีโอคอลนะครับพูดคุยแบบเห็นหน้า side story เรื่องราวพิเศษรวมไปถึงบทบรรยายเสียงที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าถึงตัวละครได้มากขึ้นยิ่งกว่าเดิมด้วยนะครับและอีกหนึ่งระบบที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะก็จะเป็นระบบแต่งโต๊ะทำงานเพื่อนๆโดยโต๊ะทำงานนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราเนี่ยจะสามารถแต่งให้เข้ากับตัวละครแต่ละตัวได้ด้วยนะเพราะว่าหลังจากที่เราไปเดทกับตัวละครแต่ละตัวมาแล้วใช่ปะบางทีเขาก็จะมีให้ของขวัญพิเศษมานะครับซึ่งของขวัญพิเศษเหล่านั้นเนี่ยเราก็จะสามารถเอามาแต่งที่โต๊ะทำงานของเราได้ครับ แล้วก็สุดท้ายครับอีกหนึ่งระบบที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะบอกเลยว่าเกมไหนไม่มีในยุคนี้เนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะครับนั่นก็คือระบบกาชาที่รักเพื่อนๆซึ่งเกมนี้นะครับอย่างที่บอกไปมันก็จะมีในส่วนของการเล่นเนี่ยสองส่วนนะครับจะเป็นการเดทแล้วก็การต่อสู้นะครับเพราะฉะนั้นตัวละครเนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญนะและวิธีปลดล็อกตัวละครที่ง่ายแล้วก็รวดเร็วที่สุดเนี่ยก็คือการสุ่มกาชาเพื่อนๆก็สำหรับเกมนี้นะครับมันก็จะมีตู้กาชาเหมือนกับเกมทั่วๆไปเลยคือจะมีทั้งตู้ limited นะครับตู้เริ่มต้นแล้วก็ตู้ถาวรนะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการสุ่มนะครับบอกเลยว่าสาวๆคนไหนที่มาเล่นเนี่ย <laughs> น่าจะฟินกันแน่ๆนะ ไม่ฟินก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ อ่ะก็สุดท้ายนะครับ ผมก็ขอเตือนเพื่อนๆอีกรอบนึงแล้วกันในส่วนของกิจกรรมนะครับสำหรับกิจกรรมความร่วมมือหรือว่าโคลาโบนะครับ ในวันที่ เจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม เวลาเที่ยงจนถึง ห้าโมงเย็นนะครับของทุกวันก็จะมีกิจกรรมโคลาโบกับร้านชานมแบร์เฮาส์ทั้ง ห้า สาขาเลยนะครับ สาขาสยาม สาขาเซ็นทรัลลาดพร้าว สาขาซีคอนบางแค สาขาซีคอนศรีนครินทร์แล้วก็สาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ นอกจากนี้ยังมีอีเวนต์สุด Exclusive นะครับที่จะจัดขึ้นพิเศษในวันที่ สิบ ธันวาเฉพาะสาขาซีคอนศรีนครินทร์เท่านั้นนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะได้รายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อนๆก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปที่ผมโพสต์ไว้ได้เลยนะ สุดท้ายจริงๆครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเกม Love and Deepspace นะครับผมก็มีทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย